สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟฟ้าบางซ่อนนะคะ สายสีม่วงเดี๋ยวเราจะเชื่อมต่อไปสายสีแดงกันนะคะ ไป เดี๋ยวBeeBieจะพาเพื่อนๆนะคะ นั่งตั้งแต่ตอนนี้เราอยู่สีม่วงเนาะเรากำลังจะเดินไป กันที่บริเวณรถไฟฟ้าสายสีแดงบางซ่อน นะคะ ตรงนี้BeeBieก็เคยพาเพื่อนๆมาแล้วนะคะ ก็ เพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยแล้วก็ รู้จักกัน นะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาด บางซ่อนนั่นเอง ทีนี้เราก็เดินกันมา เรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราอยู่บริเวณใต้ทางด่วน นะคะ สถานีบางซ่อนอยู่ตรงนี้ สายสีแดงนะคะ ตรงนี้ก็บริเวณสถานีรถไฟฟ้าบางซ่อนสถานีรถไฟบางซ่อนนะคะ ไปเดี๋ยวเราเดินเชื่อมกันไปเลย เดินทางเข้าสู่ สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงสถานีบางซ่อน นะคะ ไปเดี๋ยวเราไปรถไฟฟ้าสายสีแดงบางซ่อนกัน ตรงนี้ก็เป็นที่จำหน่ายตั๋วห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะ จ่ายเครื่องจำหน่ายตั๋วก็ได้นะ เนี่ย เพิ่งจะมาครั้งแรกนะคะสถานีสายสีแดงนี้ก็ไปกรุงเทพอภิวัตรก็ได้นะ เนี่ย ก็เลือกดูเอาแล้วกัน ไป ดูบรรยากาศ ตรงนี้ก็บริเวณทางด่วน
The escalator. Please hold the handrail. Thank you.
ทีนี้เราก็มากันตรงที่ ชาน ทีนี้เราก็มากันตรงที่ชานชาลา ที่1นะคะ สถานีบางซ่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปตลิ่งชันถูกไหม เดี๋ยวเราไปตลิ่งชันกัน สายสีแดง20 บาทตลอดสาย ไปบางบำรุ นะคะเดี๋ยวรอรถแป๊บหนึ่งนะ โล่งมาก
Please stand clear of the platform edge.
นี่นะเพื่อนๆเราก็อยู่กันบริเวณของ รถไฟฟ้าสายสีแดงนะคะ ตลอดสาย 20 บาท
สถานีต่อไป บางบำหรุ The next station is บางบำหรุ Station.
เร็วมาก แม่น้ำเจ้าพระยา สะดวกสบายบ้าง นั่งรถไฟ สายสีแดงนะคะ จริงๆเราไม่ต้องไปต่อสายสีน้ำเงินเพื่อไปลงสิรินธรหรือว่าบางยี่ขันเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปหน้าบีบี้จะไปช่างชุ่ยนะคะ ก็ นั่งรถไฟสายสีแดงไปช่างชุ่ยนะคะ นั่นแหละ ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ เนี่ยนั่งตั้งแต่สถานีบางซ่อนเนี่ย แล้วก็ ไปลงสถานีบางบำรุแค่ 20 บาทตลอดสายนะคะ เพื่อนๆ สะดวกสบายมากนะคะ เนี่ย สะดวกสบายเนี่ยบริเวณภายในรถไฟฟ้าสายสีแดง ที่เรียกว่าน้องแดงโซดาหรือว่าน้องหมูแดงนะคะ แล้วเร็วมาก นะคะ เห็นไหมคุณ รถไฟสายสีแดง นะคะ สร้างมาตั้งแต่สมัยยุคของลุงตู่อะ ต้องขอบคุณลุงตู่นะ เนี่ย เห็นไหม สะดวกสบายมากคุณ สะดวกสบาย สะดวกสบายจริงๆ ถนนสิรินธรนะคะ บางบำรุสะพานกรุงธนนะ ไปปิ่นเกล้า แล้วก็ไปตลิ่งชันได้นะคะ เนี่ยเราก็ลงเนี่ยช่างชุ่ยเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปช่างชุ่ยกัน เพราะว่าบีบี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวนะคะ เห็นไหม
รถไฟกำลังจะถึงสถานี
รถ
บางบำรุ
บางบำรุ
We will be arriving shortly at บางบำรุ Station.
Station บางบำรุ ช่างชุ่ย ช่างชุ่ยนะคะ ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวช่างชุ่ยก็ถ้านั่งรถไฟฟ้าก็มาลงเนี่ยนั่งเหมือนบีบี้เลย
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left-hand side of the train.
บีบี้นั่งมา ตั้งแต่สถานีบางซ่อน จนมาถึงบางบำรุ นะคะ เนี่ย ปะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็มา นี่ไง สถานีบางบำหรุ ทางออกนะคะ ป่ะเดี๋ยวเราออกกันไปนะคะ มันจะมีรถไฟทางไกลก็มีทุกคน
ผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถเข้าเทียบชานชาลายกระดับชานชาลาที่2เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่37 ณตี
นี่นะคะ โอเคเพื่อนๆ
5รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีสุไหงโกลกและไม่ได้ไปทาง ผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถเข้าเทียบชานชาลายกระดับชานชาลาที่2เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่37 ณตี5รับส่งผู้โดยสาร
ปีใหม่นี้ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหนก็เที่ยวตามรอยบีบี้ได้นะ นั่นแหละ ยังมีสถานีตลิ่งชันนะคะอันนี้ก็จะเป็นทางออกนะคะ เพื่อน ไกลนะตั้งแต่บางซ่อนมาถึง บางบำหรุอ่ะ แต่ใช้ระยะเวลาประมาณไม่เกิน10นาที นะคะ แค่สถานีเดียว ช่างชุ่ย เดี๋ยวคลิปหน้าบีบี้จะพาไปช่างชุ่ยนะคะ
จะต้องชำระค่าธรรมเนียมตามอัตราสูงสุดที่บริษัทกำหนด ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ Attention please. Passengers can remain in the system for 120 minutes. A fee will be charged on passengers exceeding the time allowed as specified by
ป่ะ อันนี้ก็เป็นรถไฟทางไกล
Thank you for using our service.
จะมีรถไฟทางไกลก็มีนะคะ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวบีบี้ขอปิดคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าพาไปเที่ยวช่างชุ่ยกันค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ โอ้โห เนี่ยสถานีบางบำหรุ